เปิดพระไตรปิฎกอคัญญสูตรทีฆนิกายปฏิกวรรคเล่มที่11สูตรที่4ท่านก็จะเห็นที่พระพุทธเจ้าเล่าเรื่องคนกลุ่มแรกที่เกิดขึ้นในโลกนี้ เมื่อโลกยังไม่มีคนเลย คนเรานี่เหาะเหินเดินอากาศได้ มีแสงอยู่ในตัวสยังปะภาปีติภักขา อันตริขจรา เป็นผู้มีแสงอยู่ในตัว มีความเอิบอิ่มอยู่ในใจเป็นอาหารไม่กินอะไร อันตริขจราสารจรไปมาในอากาศ ตั้งสถิตอยู่ในวิมานอันงดงามตลอดกาลอันยาวนาน อยู่ที่พรหมโลก ชั้นอาภัสรา เนื่องจากคนเหล่านั้นเคยเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วมาเจริญสมาธิภาวนาอย่างพวกเราเนี่ย ทำอยู่อย่างเนี้ย ถ้าทำเข้าบ่อยๆเนี่ย ได้ ปฐมฌานได้ทุติยฌาน ชำนาญในการเพ่งโดยไม่ต้องมีวิตกวิจารต้องการจะมีปีติปราโมทย์น้อมไปขนลุกเยอะ นุ่ม ทั้งตัวดิ่งสบายลงไปเนี่ย ถ้าอย่างนี้ จิตอยู่ในระดับเนี่ย เวลาตาย สิได้ตายอยู่ดอกอดเอา นั่งสลาบอยู่นี่บ่ดนปันไดดอกใจเย็นๆตายแน่ๆถ้าได้ฝึกอยู่นี่เวลาตายมันจะไปไหน มันไม่หลง ถ้าฝึกสมาธิมันดิ้งออกคือเฮาฝันนี่ ออกทั้งหมดโป๊ดขึ้นไปไปไหนสิเนี่ยถ้ามีสติมีสมาธิฝึกอยู่ระดับนี้น้อยสุดก็นู่นอาภัสรพรหม ถ้าชำนาญอยู่ในระดับทุติยฌานนี่ก็อาภัสรพรหม8มหากัปมีอายุ โลกเกิดโลกตายไปอีก8หน่วยเบิดอายุ พอหมดอายุก็จะมาเป็นกลุ่มแรกที่จะมาเกิดกับโลกลูกใหม่ มาถึงโลกนี้ไม่มีอะไรเลย มีแต่น้ำเต็มไปทั่วเลย หลังจากนั้นเขาก็จะพากันลงมา เมื่อเขาหมดบุญหมดสิ้นยศสิ้นอำนาจบน พรหมโลกชั้นอาภัสราเกิดปั่นป่วนเดียวดายมานานแล้วอยากลงมาดูมันหอม หอมดินนี่ไฟไหม้ฝนตกน้ำเต็มไปหมด จึงบอกว่าในโลกเนี่ย มีแต่น้ำไปทั่วเลย แล้วเขาก็จะเหาะลงมา เหาะไปเหาะมาก็จะเห็นสิ่งหนึ่งลอยขึ้นในน้ำ